สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองนักเรียนที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อเช้านี้นะครับผมได้มีโอกาสนำนักเรียนและก็ตัวแทนคณะครูไปร่วมกิจกรรมทำบุญที่วัดเขาน้อยหรือวัดอุดมมงคลนะครับ ซึ่งเจ้าภาพใหญ่ก็คือเทศบาลเมืองปากแพรกนะครับ ร่วมกันทำบุญเรื่องในวันอาสาฬหบูชา และก็วันเข้าพรรษาครับ ก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งว่าพวกเราก็ได้ดำเนินกิจกรรมตรงนั้นไปด้วยดี รวมทั้งเมื่อวานนี้เราได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อเตรียมความพร้อมของสถานที่นะครับ นั่นคือกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยจะขอนำเรียนแจ้งท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็ท่านผู้ปกครองสัก สี่ห้า เรื่องครับ ในเรื่องที่หนึ่งนั้นก็คือจะแจ้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนักเรียนให้ห่างไกลจากโควิด อย่าลืมนะครับว่าขณะนี้โควิดก็ระบาดระลอกใหม่แล้ว ก็ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับ ในช่วงหยุดยาว ห้า วันนี้ ก็ขอความร่วมมือจากท่าน ถ้ามีญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดต่างที่ กรุณาท่านดูแลเด็กในความคุ้มครองของท่านให้ห่างไกล แล้วก็ให้มีความระมัดระวังตามมาตรการ หกหกเจ็ด ด้วยนะครับ ในเรื่องที่สอง ในเรื่องการเตรียมความพร้อมการสอบการอ่านในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือในอาทิตย์หน้านะครับ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป ห้า จะมีทำการสอบ เพราะนั้นขอความร่วมมือกับผู้ปกครองให้ช่วยเข้าไปดูในไลน์กลุ่มแต่ละชั้นนะครับ คุณครูจะจัดทำสื่อเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ เอาไปฝากไว้ในไลน์กลุ่มตรงนั้น รบกวนท่านเข้าไปดูเข้าไปอ่าน แล้วก็ดำเนินกิจกรรมกวดขันเด็กนักเรียน ให้ทำกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมการสอบต่อไปนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ในเรื่องที่สามนั้นในเรื่องของการ ขอรับทุน วันนี้ได้รับข่าวดีเนื่องจากพระครูวินัยทรทวินเจ้าวาดวัดอุดมมงคล ได้มีดำริที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กจำนวน สิบ ทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเด็ก โรงเรียนก็มีหน้าที่จัดสรรบุคคลที่มีความพร้อม มีคุณสมบัติที่จะได้รับทุนตรงนั้น ท่านผู้ปกครองก็จะได้รับฟังข่าวในคราวต่อไป ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ในเรื่องที่สี่ ในเรื่องของการรักษาวินัยครับ ในช่วงหยุดยาว ห้า วันนี้ ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองได้จัดสรรเวลาให้กับเด็กนักเรียนได้ห่างไกลโทรศัพท์ ให้ห่างไกลโทรศัพท์ และก็ส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการเตรียมความพร้อม การสอบในเรื่องที่สองที่ผมแจ้งไปนะครับ มันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน ก็ขอให้ท่านกวดขัน เพื่อที่จะให้เด็กได้เตรียมความพร้อม เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ ให้กับเด็กได้มีคุณภาพ และก็มีความพร้อมในการเรียนในทุกๆวันนะครับ เรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่ห้าครับเป็นเรื่องดีๆของโรงเรียนบ้านวังสารภีได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะทั้งสมรรถนะเด็ก สมรรถนะที่หนึ่งการจัดการตนเอง แล้วก็ต่อยอดไปที่หลักสูตรใหม่หลักสูตรฐานสมรรถนะ มีสาระวิชาในเรื่องของการจัดการครัวเรือน แล้วก็เป็นผู้ประกอบการ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับโรงเรียนบ้านวังสารภี แล้วก็ล้ำหน้าโรงเรียนอื่นๆ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมเด็กให้รู้จักได้การลงทุน การค้าขาย การออม การต่อยอดเงิน เราจะทำ ในทุกๆเรื่องเพื่อให้เด็กได้มีทักษะเหล่านี้ เพื่อเป็นผู้ประกอบการในภายภาคหน้า แล้วก็ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเรา ซึ่งอยู่ในชุมชนใหญ่ ชุมชนที่มีร้านค้าที่ มีมาจัดตั้งไม่ว่าจะเป็นห้างต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะนั้นเด็กเราต้องเป็นผู้ประกอบการรวมทั้งเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดีในองค์กรต่างๆที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ท่านผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านวังสารภีได้มาเข้าร่วมกิจกรรม หล่อเทียนเข้าพรรษา ที่วัดอุดมมงคลหรือวัดเขาน้อยค่ะ